รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกชีวิตใหม่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ สำหรับรายการของเรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุต่างๆของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงแนวทางในการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกการทำงานของร่างกายนะคะถ้าเป็นไปอย่างปกติแล้วก็ทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะแต่ว่าตามปกติเรานะคะก็ต้องมีการเสื่อมตามวัยไปค่ะแต่นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยกลับมาทำร้ายตัวเราเองแล้วเนี่ยยิ่งทำให้เราเนี่ยเกิดความผิดปกติต่างๆมากมายตามมาค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดย ไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
ระบบภูมิคุ้มกันกับการดำเนินชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนั้นเรามาดูกันนะคะสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราทั้งภายในและภายนอกร่างกายเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นส่วนใหญ่ไม่ใช่เชื้อก่อโรคแต่ประการใด แต่ก็มีจุลินทรีย์อีกมากมายที่ก่อให้เกิดโรคติดเชื้อหรือที่เรียกว่าเชื้อโรคนั่นเองล่ะค่ะเพื่อป้องกันร่างกายของเราจากเชื้อโรคเหล่านี้มนุษย์เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่อย่างทรงประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคออกไป หากภูมิคุ้มกันบกพร่องขึ้นมาเมื่อไหร่แม้ในปัจจุบันมนุษย์เราจะพัฒนายาต้านจุลชีพที่ดีเลิศเพียงใดก็อาจจะไม่สามารถรักษาชีวิตจากโรคติดเชื้อได้เพราะการที่จะหายจากโรคติดเชื้อได้นั้นภูมิคุ้มกันในร่างกายเป็นผู้ช่วยที่ถือว่าสำคัญที่สุด ระบบภูมิคุ้มกันคือระบบที่คอยปกป้องร่างกายของเราจากสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายเช่นเชื้อโรคชนิดต่างๆรวมถึงสิ่งแปลกปลอมอื่นๆเช่นเซลล์ที่กำลังเจริญเติบโตไปเป็นมะเร็งอวัยวะของผู้อื่นที่ถูกปลูกถ่ายเข้ามาในร่างกายสารก่อภูมิแพ้เป็นต้น รอบๆตัวเรานั้นเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ที่อยู่ในอากาศในน้ำในดินเราจึงควรป้องกันไม่ให้เข้าสู่ร่างกายโดยง่ายนะคะด้วยการรักษาสุขอนามัยให้ดีเช่นการรับประทานอาหารสะอาดปรุงสุกใหม่ๆไม่ไปอยู่ในที่อันเป็นแหล่งเชื้อโรคและไม่ควรรับประทานยาพร่ำเพรื่อจนเกินความจำเป็นโดยเฉพาะยาชุดยาลูกกลอนบางชนิดหรือยาสมุนไพรที่ไม่ได้รับการรับรองจากอย.เพราะยาเหล่านั้นอาจจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ซึ่งเป็นยากดภูมิคุ้มกันหากรับประทานนานเกินไปภูมิคุ้มกันในร่างกายจะลดต่ำลงเราก็มีโอกาสติดเชื้อที่รุนแรงและรักษายากจนอาจถึงขั้นไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้นะคะดังนั้นหากเรารักษาสุขอนามัยดีร่างกายแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันดีแม้ติดเชื้อก็จะมีอาการไม่รุนแรงและหายได้ด้วยภูมิคุ้มกันอันแสนวิเศษในร่างกายของเราเองจนแทบไม่ต้องพึ่งยาใดๆเลยล่ะค่ะ แต่หากภูมิคุ้มกันเกิดบกพร่องขึ้นมาเป็นภูมิแพ้ภูมิไวเกินหรือภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองขึ้นมาแล้วก็ต่อให้มียาที่ดีเพียงใดเราก็อาจอยู่ในภาวะที่เสี่ยงดังเช่นผู้ป่วยโรคเอดส์ที่มักจบชีวิตลงด้วยโรคติดเชื้ออย่างรุนแรงเมื่อภูมิคุ้มกันในร่างกายลดต่ำลงมามากในระยะสุดท้ายของโรคทั้งที่ให้ยาต้านจุลชีพอย่างเต็มที่แล้วก็ตามเพราะฉะนั้นเราควรหันมาดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกายและดูแลสุขอนามัยของเราเอาไว้อยู่เสมอนะคะ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ออกกำลังกายใครๆก็ทำได้ค่ะ ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวัน
ไวทาลีน
และสำหรับกรณีศึกษาในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอาการเริ่มต้นนะคะมาด้วยอาการหูอื้อตาลายนะคะแล้วก็มีเสมหะอยู่ตลอดเวลาค่ะรวมถึงนะคะสมองก็รู้สึกตื้อๆแล้วก็ไม่โปร่งใสนะคะไปทำการรักษาหลายที่แล้วอาการก็ไม่ดีขึ้นรวมถึงไม่สามารถหาสาเหตุได้อย่างชัดเจนค่ะซึ่งอาการเหล่านี้นะคะทางศูนย์ของเราจะสามารถดูแลและแก้ไขให้ดีขึ้นได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีเลือกได้สนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเยอรมนี
ท่านผู้ชมคะ ท่านสุภาพสตรีสองท่านนี้ที่นั่งข้างๆดิฉันก็คือท่านริมสุดทางโน้นใส่เสื้อสีดำแดงเนี่ยนะคะชื่อนารีรัตน์จันตระกูลอายุ56ปีนะคะเธอป่วยด้วยโรค ภูมิคุ้มกันตัวเองทำร้ายตัวเอง ท่านที่สองเนี่ยแหละค่ะคือคุณวลัยพรณไมตรีจิตนะคะเธออายุ64ปีแล้วเรามาฟังว่าคุณนารีรัตน์เนี่ยมีความทุกข์เกี่ยวกับอาการอะไรบ้างนะคะที่ว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันตัวเองทำร้ายตัวเองคุณนารีรัตน์ลองช่วยเล่านะคะว่ามีอาการอะไรบ้างนะคะเล่ามาตั้งแต่เริ่มที่ว่ามีซิสที่ศีรษะใช่ไหมคะเล่าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คือมีเสมหะมาก มีได้ทั้งวันเหมือนเป็นโรงงานผลิตเสมหะอย่างนั้นค่ะ อาการต่อมาก็คือหูจะอื้อ แล้วหัวสมองข้างหลังก็จะตื้อมาก คือทำอะไรไม่ค่อยได้ คิดไม่ค่อยออก คิดช้ามาก ตานี่จะอุ่นๆ แล้วก็ร้อน คือต้องหลับตา นั่งหลับตาจึงจะสบายค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นข้างตาซ้ายก็จะมีน้ำตาคลอตลอด บางทีก็น้ำตาไหลเป็นทางนี่ค่ะ ฉันมีอาการที่เล่ามานี่ประมาณ 3 ปี แต่อาการก็จะ มากขึ้นมากขึ้นจนทนไม่ไหว ประมาณวันที่ 27 ตุลาคม 2557 ดิฉันก็มาปรึกษา consult ที่นี่ แล้วก็รับอาหารเสริมไปทานที่บ้าน ช่วงอาทิตย์แรกจะดีขึ้นมากเลยตอนเริ่มคอร์ส คือเสมหะยังมีมาก แต่ว่าไม่มากเหมือนเดิม คือสมองก็ดีขึ้น ตาก็รู้สึกสบายขึ้น หูอื้อก็จะมีมากมีบ้าง แต่ก็ไม่มาก แต่พออาทิตย์ที่สองอาการทั้งหมดก็กลับมาอีก ฉันก็เริ่มไม่สบายใจ หลังจากอาทิตย์ที่สองเสมหะมีบ้างเท่านั้น กลางคืนนี่จะไม่มีเลยค่ะ แล้วก็หูอื้อมีบ้างเป็นบางครั้ง ตานี่ไม่มีอาการเลยค่ะ น้ำตาที่เคยไหลก็ไม่ไหลอะค่ะ สมองนี่จะโล่งเลยคือพูดได้มากขึ้น คิดอะไรได้มากขึ้นจำอะไรได้มากขึ้นทำอะไรได้มากขึ้น ไปไหนมาไหนได้สบายขึ้นนี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เคสนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์สิทธิ์
คุณนารีรัตน์เนี่ยผมเคยได้ contact กับแกครั้งหนึ่งนะฮะแกก็มาในเรื่องของเนี่ยฮะมีเสมหะเยอะนะฮะแล้วก็มีหูอื้อ แกก็เกิดก็ไปหาหมอทางหูหูตาคอจมูกแล้วก็พบว่าประสาทหู
อือฮึ
ไม่ค่อยดีเขาจะเป็นเนื้องอกที่บริเวณเยื่อหุ้มสมองนะฮะมันก็จะไปกด นะก็ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมฮะน้ำตาไหลตาไม่ค่อยชัดเนี่ยอ่านดูแล้วไม่ค่อยชัดเนี่ย
อือฮึ อืม อือฮึ
ไอ้เนื้องอกอันนี้เนี่ยก็ไปกดไอ้บริเวณที่เกี่ยวกับอยู่ใกล้กับบริเวณเป็นจุดซึ่งจะแปลภาพต่างๆเนี่ยเห็นในเราเห็นได้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลได้มีอาการสมองตื้ออะไรก็นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ของไอ้ก้อนเนื้องอกอันนี้ได้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนในเรื่องของมีเสมหะเยอะเนี่ยนะฮะก็คิดว่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ ที่ hypersensitivity หรือ
อือฮึ
allergy นะฮะซึ่งอันนี้เกิดจากการที่ ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันทำงานมากเกินไปหรืออาจจะเป็นภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองก็ได้ซึ่งอาจจะมีคือภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองกับภูมิคุ้มกันทำงานมากเกินไปแต่บางทีมัน
ทำ ครับ ครับ
overlap กันอยู่
อือฮึ
นะครับมันทำให้เกิดไอ้โรคเนี่ยได้คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลารักษาก็รักษาไปด้วยกันสำหรับเรื่องภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองเนี่ยนะครับก็ขอเรียนว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม ครับ
autoimmune disease เนี่ย มันคืออะไร
อือฮึ
นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอพูดคำว่า immune ซะก่อนคำว่า immune นะฮะหรือคำว่า ความต้านทานของร่างกายนั่นเองนะครับก็ไม่ระบบ immune คือระบบป้องกันตัวเอง ระบบ immune หรือระบบไอ้หรือภูมิคุ้มกันเนี่ยเราเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่ของมันก็คือหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาเรียกเป็น prevention นะฮะคือป้องกันสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกร่างกาย นะจะเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัสหรือเป็นอะไรก็ตามที่แปลกปลอมมันก็จะไปเล่นงานทันที
อือฮึ
การทำงานตรงนี้ถ้ามันทำงานมากเกินไปเนี่ยเขาเรียกว่า hypersensitivity หรือ allergy เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะทำให้เกิดเรามีอาการต่างๆตามมามันแบ่งเป็น4ชนิดด้วยกันนะเป็น
อ๋อ อือฮึ
type 1 type 2 type 3 นะครับ
จำได้ครับอือฮึ
ซึ่งผมก็ไม่พูดตรงนี้นะครับเพราะมันค่อนข้างจะลึกเกินไป
อือฮึ มันลึกครับ
นะครับอันที่2ก็คือมีหน้าที่ในการที่จะไปคอยดูแลนะฮะดูแลสิ่งต่างๆในร่างกายไอ้พวกของเสียต่างๆหรือเซลล์ที่ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเล่นงานทันที ไอ้ตรงนี้ครับบอกถ้ามันทำงานตรงนี้มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดภาวะภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองนะครับ
ทำร้ายตัวเองอา
อันที่3ก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังเซลล์ที่ผิดปกตินะครับหรือพวกเซลล์มะเร็งเนี่ย
อือฮึ
นะครับเมื่อเห็นเซลล์ไม่ดีเข้ามามันมะเร็งมันเข้าไปได้งานทันทีเลยและคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือภูมิคุ้มกันไม่ดีเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้มากกว่าเดิมถึงร้อยเป็นก็เป็นร้อยเท่าเลย
อ๋อ อะฮะอ๋อ
นะครับอย่างเช่นคนที่ทำ organ transplant เนี่ยนะครับต้องกดยาใช้ยากดภูมิหรือ immunosuppressive ตลอดเวลาเนี่ย ผู้นี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้ง่ายปกติแล้วภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่ง control นะฮะ ก็เหมือนกับอะไรก็ตามที่มีหน้าที่ที่ป้องกันตัวเองอะไรเนี่ยป้องกันประเทศอะไรเงี้ยนะฮะไอ้ภูมิคุ้มกันก็เช่นเดียวกันนะมันทำงานให้กับร่างกายเนี่ยมันต้องมีตัวมา control มันอยู่ เนี่ยถ้าตัว control มันอยู่แล้วตัวเล็กๆ regulator เนี่ยมันเสียไปเนี่ยนะครับมันก็ทำงานมากเกินไป
อือฮึ
นะฮะมันทำให้เกิดมันก็มาแทนที่มันจะเล่นงานสิ่งแปลกปลอมมันก็กลับมาเล่นงานเอาไว้ข้างในกายของเรา
อ๋อ
ตอนนี้อะไรเป็นสาเหตุเขาก็เชื่อว่า ไอ้โรค autoimmune disease เนี่ยมันมีสาเหตุอยู่2อย่างคือ1 genetic หรือพันธุกรรมอันนี้ประมาณ 25%
อะฮะ
นะคุณมีพ่อแม่เป็นนะคุณก็อาจจะเป็นได้
แค่อาจจะนะครับ
25% นะ
อา
กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยประมาณ 75 หรือ 80% นะครับไอ้สิ่งแวดล้อมนี่คืออะไรทำให้เกิดภูมิคุ้มกันเองเนี่ยก็มีหนึ่งเช่นอะไรการอาหาร
อือฮึ
ฮอร์โมน
อือฮึอือฮึ
นะครับ ฮอร์โมนที่ใช้ในรูปของยาคุมกำเนิดหรือในใช้ในรูปของเครื่องสำอางต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่มันถ้าเราคุณกินหรือใช้มากเกินไปอาจจะมันไปทำให้ regulator หรือการตัวควบคุมภูมิคุ้มกันเนี่ยเสียไปได้นะครับ หรือแม้แต่สารอาหารบางอย่าง เช่นพวกข้าวสาลีข้าวโอ๊ตเนี่ยซึ่งมีสารกลูเตนเนี่ยนะซึ่งเป็นโปรตีนในคาร์โบไฮเดรตหรือในพวกนี้ก็อาจจะมีผลทำให้เกิดอาการแพ้ได้ทำให้เกิดมีโดยเฉพาะที่ในลำไส้เนี่ยโรค Crohn's disease โรค
อะฮะ อะฮะ
ulcerative colitis แบบนี้นะครับก็เกิดอันนี้ได้หรือแม้แต่พิษจากโลหะหนักบางอย่างสารพิษบางอย่างหรือแม้แต่เรื่องของแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันทางตัวเองเกิดขึ้นได้นะครับ
อะฮะ อือฮึ โอ้หลายสาเหตุนะครับ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะเพราะนั้นเราก็
อาเยอะมาก
มันจะเป็นอะไรก็ได้นะสาเหตุมันเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
โรคนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วนี่มันก็ทำมันก็มีแบ่งเป็น2อย่างคือทำร้ายตนเองเฉพาะอวัยวะเดียว
อือฮึ
เช่นโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะฮะหรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อือฮึ
หรือโรคบางอย่าง
ภูมิแพ้ได้ไหมครับ
ภูมิบางอย่าง
อะฮะภูมิแพ้ที่ภูมิแพ้น้ำมูกเช้าๆอ๋อ
ก็ทำให้เกิด ภูมิแพ้น้ำมูกเป็นนั้นเป็น hypersensitivity เป็น allergy type 1 นะครับแต่ถ้าเราไอ้เรื่องภูมิคุ้มกันทางตนเองเนี่ยก็เนี่ยที่ผมได้เรียนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นครับที่มันไว้เดียวเจนเดียนะก็มีเช่นพวก
อะฮะ อะฮะ อา
โรค myasthenia gravis โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะโรค
อะฮะ อา
Hashimoto disease โรคไทรอยด์
ไทรอยด์ครับ
หรือว่าทั้ง hyper hypo
อะฮะ
นั่นเฉพาะอวัยวะเดียว
ครับ
นี่ถ้ามันเป็นอินโวหรือเป็นทำร้ายหลายอวัยวะเนี่ยเช่นอะไรฮะ เช่น SLE นะฮะรูมาตอยด์
SLE อะฮะ อะฮะ
นะครับเป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดการภูมิคุ้มกันทางตัวเองทั้งสิ้นนะครับคุณนารีรัตน์เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผลจาก hypersensitivity หรืออาจจะเกิดจากภูมิคุ้มกัน ทำตัวเองด้วย
ทำร้ายตัวเองได้ครับ
นะทำให้เกิดมีอาการต่างๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีเรื่องของ
อะฮะ
เนื้องอกในสมองด้วยเนื้องอกที่สมองด้วยก็ทำให้เกิดอาการสมองตื้ออะไรต่างๆนี้ได้
ในสมองครับ อะฮะ อืม
ทีนี้เข้ามาที่เราเนี่ยเราก็ทำการรักษาแบบปรับ ภูมิคุ้มกันให้แก
อะฮะ
อาการเสลดก็ดีขึ้นสายตาแกก็ดีขึ้นนะฮะช่วยทางด้านสมองด้วยนะครับ
อะฮะ อืม
คือการรักษาทางแพทย์เลือกของเราเนี่ยเป็นการรักษาแบบ
อืม
holistic คือรักษาโดยรวมทั้งหมดคืออะไรเสื่อมมารักษาทั้งหมดเลยเพราะนั้นทุกอย่างก็จะดีขึ้นใช่ไหมฮะ
อะฮะ
คือสำหรับ การรักษาของทางเราเนี่ยนะฮะที่จะมาใช้ในการรักษานี่ก็เป็นในรูปของอาหารเสริมคือเราสกัดเป็นโมเลกุลของโปรตีนที่เราสกัดออกมาจากอวัยวะ ของสัตว์แล้วก็มารักษา อวัยวะที่เสื่อม
อะฮะ
แต่เช่นว่าเราทำมาในเรื่องตับไม่ดีนะฮะเราก็ไปสกัดเอาโมเลกุลของโปรตีนของตับมาแล้วมารักษามาให้อย่างจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะมารักษาก็จะทำให้ตับมันดีขึ้นมันช่วยทำให้เซลล์ของตับนี่มันทำงานมากขึ้นนะฮะแบ่งตัวมากขึ้นนะมันเมื่อเซลล์มันทำงานมากขึ้นแน่นอนครับอวัยวะนั้นมันก็ดีขึ้น
ก็ให้ตับ อ๋อ ครับ ครับ ดีขึ้น อะฮะ อ๋อ อะฮะ
เราก็แข็งแรงขึ้นนะครับเป็นการเรียกเป็นการถามว่าเขาเรียกเป็น like heal right
อะฮะ
คือเอาอวัยวะเดียวกันนี่มารักษาอวัยวะเดียวกัน
อะฮะ
หรือเป็นแบบ homing effect ที่เราเคยพูดกันนะฮะคือมันกลับบ้านเก่าอ่ะ
อ๋อ ครับ อือฮึ
คือของอะไรของมันก็มารักษาอันนั้นนะครับใช่
อืม มาจากไหนไปที่นั่นอา
ครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
โรคความดันโลหิตสูงค่ะเป็นโรคที่ทำให้เกิดโรคภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะรวมถึงไตวายด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาเรียนรู้โรคต่างๆเหล่านี้พร้อมๆกันค่ะ ช่วงสุขภาพดีมีสุขสนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบองค์รวมทั้งร่างกายจากประเทศเยอรมนี
ต่อมาก็คือคุณวลัยพรนะคะ คุณวลัยพรได้ป่วยเป็นอะไรมาก่อนนะคะมีอาการอะไรก่อนจะมาที่นี่แต่ว่าได้ข่าวว่าเป็นโรคเป็น stroke ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ลองเล่าประวัติตั้งแต่แรกมาเลยนะคะ
เอาตั้งแต่แรกนะคะ เออเป็นความดันนะ ความดันเสร็จมันก็มาเป็นไต ต้องไปฟอกไตค่ะ7 ปีฟอกไต แล้วก็ไปเข้าชื่อได้เปลี่ยนพอเปลี่ยนได้ ประมาณ2 ปี ก็เกิดเป็น stroke อีกเป็น stroke ตอนนี้ก็เดินไม่ค่อยได้ ตอนแรกเป็นเนี่ยอ่อนแรงลุกไม่ได้ยกแขนไม่ได้เลยเขาก็ส่งไปทำกายภาพค่ะที่นิวยอร์ก แพทย์มาทำกายภาพที่บ้านด้วยแล้วก็จะต้องเจาะเลือด ทุกๆอาทิตย์เนี่ย เพื่อตรวจดู ค่าไตเพื่อตรวจดูค่าของ ยาที่กดภูมิมา เราต้องกินยากดภูมิเขาบอกต้อง
เพราะเปลี่ยนไต
ค่ะกินตลอดชีวิต มา เทคเลือด ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง ตอนออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆอาทิตย์ละ3 ครั้ง เดี๋ยวนี้เหลืออาทิตย์ละครั้ง เราก็ไปพบหมอแบบว่าหมอครอบครัว
Family Doctor
ตอนแรกหมอไต take care อยู่
เขามีบางนอกเขามี Family Doctor ไงฮะ
ตอนนี้มา Family Doctor แต่เขาให้มาทานยาลดคอเลสเตอรอลเพื่อไม่ให้ stroke กลับมาอีก ตอนนี้ทานไอ้คอเลสเตอรอลเราไม่มีอ่ะมันเป็นตะคริวกลางคืนนอนไม่ได้ เขาไปบอกหมอว่า ทานไม่ได้นะยาตัวใหม่เนี่ย มันเป็นตะคริวเขาก็เลยเปลี่ยนตัวยาใหม่ แล้วก็ลดลงมา ก็ยังอาการไม่ดีค่ะพออยู่บ้านบางครั้ง ก็มีแรงพอลุกขึ้นเช้าคุก ทำอะไรทานได้ แต่พอเวลาหนาวหนาวเข้ามันจะแบบว่าเหมือนหนาวแล้วเกร็ง ตัวจะเกร็งมากเลย แล้วก็เหมือนกับ พอเกร็งเสร็จตรงนี้จะไม่มีแรงช่วงไหล่ มือด้วยไม่มีแรงเลยเหมือนจะหลุดอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมันทรมาน ก็เลยเพื่อนมาบอกลองมาเลยบอกลูกบอก คราวนี้ต้องจริงจังแล้ว หามาคุยกับหมอท่านก็แนะนำมา
มาได้ครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกจะเป็น
ครั้งแรก
มาถึงวันนี้2 ครั้งแล้วมั้ง
สองครั้งแล้ว
สองครั้งสองครั้งนะคะ ค่ะก็รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตัวเบาขึ้นนะตอนมาใหม่ๆตัวจะหนัก
ที่
เดินเหมือนกับเราจะต้องเดินขาลาก ตอนนี้ค่อยชั่วขายกขึ้นได้
สำหรับคุณวลัยพรเนี่ยนะคะเธอเพิ่งมาบำบัดแค่2 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นคอยติดตามต่อไปนะคะเมื่อ การเยียวยารักษาได้ครบคอร์สแล้วเนี่ยเธอจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ให้ได้เห็นว่าขณะนี้ก่อนทำการบำบัดเนี่ยเธอมีสภาพอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปเนี่ยพอกบจบแล้วเนี่ยมันช่วยเธอได้แค่ไหนอย่างไร
คุณวลัยพรท่านเป็นความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็โรคไตนะครับแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ ครับคือคุณวลัยพรเนี่ยก็ เป็นความดันสูงมานาน นะฮะว่าคนที่เป็นความดันสูงมานานและ control ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนตามมาเยอะเลย อาจจะเป็นผลที่ไตนะฮะถ้าเรา control ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเป็นโรค chronic หรือเป็นเดียหรือไตวาย เพราะมีผลต่อเส้นต่อหลอดเลือดแดงนะครับทำให้หลอดเลือดที่เลี้ยงไตเนี่ยมีปัญหา
อือฮะ
อาจจะเป็นปัญหาที่สมองเกิดภาวะ stroke นะฮะ
อือฮะ
อย่างคุณวลัยพรเนี่ยแกก็เปลี่ยนไตมาแล้วแกเปลี่ยนไตมา7 ปีแล้วนะครับ
อือฮึ
ต้องให้ยากดภูมิคุ้มกันมาตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็แกก็มีภาวะเรื่องของ hypertension อยู่ด้วย
ครับ
นะครับ
เป็นมา20 ปีแล้วครับ
เป็นมา 20 ปี เพราะฉะนั้นอยู่ๆแกเกิดภาวะ stroke ขึ้นมานะไอ้คำว่า
อ่า
stroke นั่นคือเป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน นะเราพูดกัน stroke เนี่ยมันก็คือเป็นกลุ่มอาการทางสมองที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน ทำให้ผู้ป่วยมีอาการ ต่างๆ มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะฮะ
ครับครับ
พูดไม่ได้สับสน หรือบางทีอาจจะหมดสติไปเลย
อือฮะ
อันนี้ก็เกิดจากการที่หลอดเลือดแดงในสมองเนี่ยมีปัญหาอาจจะตีบ หรือว่าตันหรือว่าแตก
อ่าหรือแตกอ่า
นะครับถ้าตีบก็ยังพอไหวนะ
ครับ
ถ้าตันหรือแตกเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะรุนแรงหน่อย
ครับ
อย่างของคุณวรัยพรอาจจะเป็นแค่ตีบ
อือฮึ
ว่าคุณวรัยพรนี่ก็มีเรื่องของไขมันในเลือดสูง
ปริฮะ อ่า
เลือดสูงอยู่ด้วยแล้วก็
ครับ
มีเส้นหลอดเลือดปริที่บริเวณ
อือฮึ ท้ายทอยฮะ
ท้ายทอยด้วย
อ่า
ความดันที่สูงหรือไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็มีเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดแตกได้
ครับ
การไหนกระปรินะฮะปริเพื่อมี leakage ของเลือดหลอดเลือดแดงเนี่ยออกมาที่บริเวณนั้นก็ไปกดสมองส่วนตรงนั้น
ซึมหน่อยๆครับ
ทำให้สมองส่วนนั้นมีปัญหาขึ้นมาแกก็เกิดมีภาวะ
ครับ แขนขาซีกซ้ายไม่มีแรงปากเบี้ยวครับแล้วก็ลิ้นแข็งครับ
แขนขาข้างซ้ายไม่มีแรง ฮะใช่ใช่ ครับ ตอนนี้ก็มาที่เราเนี่ยก็มันก็มาเพื่อมาเป็นครั้งแรกนะฮะเราก็รักษาในการกระตุ้นสมองส่วนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
สมองที่มันตายไปได้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วก็กระตุ้นสมองส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยให้มันทำงานมากขึ้น โดยว่าสมองส่วนที่ไปเลี้ยงแขนขาแกเนี่ยนะฮะซึ่งมันทำให้วีคนะทำได้ก็กระตุ้นให้มีทำงานแค่ครั้งเดียวแกก็ดีขึ้นนิดหน่อย
อือฮึ
ก็ต้องใช้เวลารักษากันอีกนานนะครับ
ครับ
คือต้องขอเรียนว่า อะไรก็ตามถ้าท่านเริ่มมีอาการที่ไม่ดีเนี่ยท่านอย่าปล่อยทิ้งไม่นานให้รีบมานะครับ
อือฮึ
หรือถ้าเกิดรักษาที่อื่นแล้วถ้าเกิดว่าก็ควรทำให้เต็มที่นะฮะ ถ้าว่าไม่ดีแล้วก็มาปรึกษากับเราได้เราไม่เป็นคือต้องไปเป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่ง คือถ้าบอกบางคนบอกว่าเอ๊ะมาทางนี้ทำไมไม่รักษาทางแพทย์แผนปัจจุบัน มันก็ไม่เสียหายอะไรถ้าท่านจะมาปรึกษาเราเราก็ถือเราก็เป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่งที่ให้การปรึกษาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีอาการที่ไม่ดีหรือว่ารักษาแล้วถ้าไม่ดีขึ้นก็ท่านก็มาคุยกับเราได้ฮะตลอดเวลานะครับ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร เรื่องความหวังของผู้ป่วย ด้วยการแพทย์ทางเลือก จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ 31 มกราคม จังหวัดอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ จังหวัดนครสวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ จังหวัดพิษณุโลก วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ จะมีงานสัมมนาที่กรุงเทพเรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ทางเลือก ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel Facebook ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้ในรายการคุยข่าว 10 โมง ทุกวันอังคารทางช่อง 5 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจในแพทย์ทางเลือกสามารถสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะและคุณผู้ชมคะสิ่งที่สำคัญนะคะในการดูแลสุขภาพคือเราจะต้องรู้เท่าทันและก็ก้าวให้ทันโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเปิดโลกชีวิตใหม่แล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะสวัสดีค่ะ
คนไข้คนนี้ถูกวินิจฉัยว่าเป็น multiple sclerosis ครับ ไม่ทราบโรคนี้เป็นไงบ้างครับ
คือเป็นโรคที่มันปลอกประสาทเนี่ยฮะคือเส้นประสาทในยายประสาทเนี่ยมันจะมีปลอกประสาทที่เรียก myelin sheath เนี่ยเป็นตัวหุ้มอยู่ เหมือนกับสายไฟนะฮะสายไฟสายทองแดงแล้วมีไอ้ตัวปลอกหุ้มอยู่นั่นเองไอ้กระแสไฟจากจุดกำเนิดแล้วไปยังต้นปลายทางนี่มันได้ 100% นี่ถ้าเกิดไอ้ปลอกประสาทมันชำรุดเสียหายแล้วมันก็จะได้ไม่ถึง 100% อาจจะเหลือสักแค่ 60-70%